วันนี้มินจะมาบอกข้อดีของผงซักฟอกละมุนตัวนี้เลยนะ ตัวที่มินใช้อยู่เป็นประจำเลยว่าเขามีความแตกต่างกับผงซักฟอกตามท้องตลาดยังไงหรอ ก็คือหนึ่งเลยของเขาเป็นผงซักฟอกแท้ 100%เกรดพรีเมียมนะ แล้วตัวนี้นะคือไม่ผสมแป้งคือแช่เนี่ยผ้าไม่เหม็นบูดเหม็นเน่านะ พอใช้ไปแล้วไม่ทิ้งคราบขาวตามเสื้ออย่างสังเกตได้ง่ายเลยนะ ถ้าเขาผสมแป้งเนาะเวลาที่เราซักออกมาเสื้อดำๆเห็นได้ชัดเลยสีเข้มๆเนี่ยจะทิ้งเป็นคราบขาวๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะตกตะกอนไอ้ที่มีแป้งเนี่ยจะตกตะกอนทำให้เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยเริ่มถอยลงถอยลงแล้วก็น้อยลง ตัวนี้เขาดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะมีกลิ่นหอมของ น้ำหอมสูตรจีวดานนะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือหอมมากพอซักออกมาแล้วคือแบบ หอมฟุ้งทั่วบ้านนี่คือใช้แล้วแบบ ปลื้มปลื้มแบบปลื้มจริงๆ ตัวนี้เลย ฟองไม่เยอะนี่คือปลื้มแล้วก็ล้างออกง่ายนะ แล้วก็เวลาไปตากคือไม่เหม็นอับเลยนี่ใช้ตัวนี้ นี่นะแล้วอยากจะบอกว่าตัวนี้คุณภาพเขาดีมากมีมอกมีมาตรฐานรองรับอย่างดี จนตอนนี้คุณชมพู่ก่อนบ่ายเขามาใช้แล้วก็ติดใจ คนรอบข้างแล้วก็ดารานักแสดงนักร้อง ดีขนาดนี้สนใจสั่งซื้อเลย